เนอะที่พวกเราทุกคนนะฮะได้มาร่วมเฉลิมฉลองอย่างยิ่งใหญ่นะครับ สอง ปีศูนย์การค้า Terminal ยี่สิบเอ็ด นะฮะขอบคุณที่ให้การสนับสนุนนะ อย่าลืมมาเที่ยวมาช็อปมากินนะฮะมามาเลง <laughs> มาเลงคนเพราะว่าคนเนี้ยน่ารักที่มาเดินเนี่ยน่ารักทั้งนั้นเลย หน้าตาดีๆอย่างเงี้ยบางวันนี่ณเดชน์แอบมาเดินอ่ะ มาซื้อเสื้อผ้า ตรง ตรงนี้โถ ตรงนี้ เอาไปทีออกมา <laughs> โถตรงนี้น่าสงสาร <laughs> อ่ะหนึ่งสองสาม นะครับเรียบร้อยไหมครับยังยังกล้องไหนครับกล้องไหนครับบอกเลยนะครับ พี อาร์ สาวสวยของเรา กล้องไหนไม่เรียบร้อยนะฮะ โอเคไหม มีช็อตอื่นไหมครับ โอเคไหมครับ ที พี อาร์ อ่ะกล้องไหนครับกล้องซ้ายมือกล้องหมวกแดงนะครับ อ่ะกล้องกล้องพี่แว่น โอเค กล้อง โอเคไหมครับ ได้ครบยังฮะอ๋อยังอีกกล้องหนึ่งนะฮะอ่ะ นิดหนึ่งนะครับ ยัง ยังมีภาพไหนต้องการเพิ่มเติมไหมฮะ โอเคอ่ะโอเคแล้วนะฮะขอบคุณผู้ใหญ่ทุกท่านเซเลบด้วยนะครับเดี๋ยวณเดชน์กับญาญ่าเดี๋ยวรอดู พี อาร์ แป๊บหนึ่งนะฮะ ฮะรอแป๊บหนึ่งนะฮะอ่ะเดี๋ยวทีมงานจัดนิดหนึ่งนะครับ เชิญครับเชิญครับนะครับเอาละครับก็อย่าลืมนะฮะมาเที่ยวมาช็อปมากินกันนะคะคุณ อย่าลืมมากันบ่อยๆมากันเยอะๆเข้าใจไหมและปีหน้าเรามาฉลองครบรอบสามปี นะเข้าใจไหมทุกคนขอให้ทุกคนมีความสุขโชคดีครับบ๊ายบาย